ครับวันนี้เราจะมาสอนติดฟิล์มกันนะครับนะฮะอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีนะครับสกอตเทป ผ้านะครับเช็ดฝุ่นหน้าจอนะครับแล้วก็ Flim นะฮะอันนี้เป็นแบบใสเนาะแล้วก็โทรศัพท์นะครับนะฮะโอเคเรามาเริ่มติดกันเลยนะครับผมขั้นแรกนะครับให้เอาผ้าเนี่ย เช็ดที่ตัวเครื่องโทรศัพท์ก่อนนะครับ เพื่อให้ฝุ่น ที่หน้าจอออกให้หมดนะฮะจะได้ไม่มีฟองอากาศขึ้นมา แล้วก็ใช้สกอตเทปครับ แปะเข้าไปที่หน้าจอนะฮะเพื่อเอาเศษฝุ่นเล็กๆนะครับออก เมื่อคิดว่าเอาออกหมดแล้วนะครับนะฮะก็ดูความเรียบร้อยนิดนึง นะฮะ ก็เตรียมตัวติด Flim ครับแกะ Flim ออกมาครับผม Commy นะฮะ โอเคแกะเลยครับ นะครับให้เริ่มแกะที่หน้าหนึ่งก่อนนะครับหน้าหนึ่งนะฮะเพื่อที่เพราะหน้าหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นกาวนะครับมันจะได้ติดกับหน้าจอนะครับ เช็ดเพื่อความแน่ใจอีกสักทีนึงนะฮะ โอเคนะฮะ นะครับเล็งตรงนี้ยากนิดนึงนะครับต้องเล็งให้เข้าที่นิดนึงนะครับ ตัว Flim นี้จะไหลไปเองนะครับ จะไหลตามหน้าจอไปเองนะฮะ คือไม่ต้องมากดอะไรให้มันยุ่งยากนิดนึง นะครับพอไหลไปแล้วนะครับพอคิดว่าตรงแล้วนะครับก็ แกะหน้าสองออกครับ ดูความเรียบร้อยนิดนึงแล้วก็เอาผ้านะครับ เช็ดที่หน้าจอนะฮะไล่อากาศออกให้หมดนะฮะ สังเกตนะครับว่า Flim มันจะตรงกับขอบพอดีเป๊ะนะฮะ ดังนั้น Flim นี้ก็แสดงว่าตรงนะครับ เช็ดนะครับหน้าจอนะฮะรอยนิ้วมืออะไรที่เราตัดจับเมื่อกี้ก็เช็ดนิดนึงนะฮะ เช็ดกับขอบนะเพื่อความเรียบของ Flim โอเคนะฮะ เสร็จแล้วนะครับก็ ง่ายนิดเดียวครับ เห็นไหมฮะ ติดฟิล์มนะครับ ไม่ถึง สาม นาทีนะครับ ก็จะได้ฟิล์มที่ ขอบข้างๆนะฮะ ก็เรียบนะครับ ไม่มีรอย bubble อะไรขึ้นมานะครับ เอ่อ ตัวนี้จะมีจุดข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ฟิล์มของ Commy เนี่ยจะมีรอยน้ำมันที่ ตัวของฟิล์มตรงนี้นิดนึงนะ เมื่อเวลาส่องไฟหรืออะไรจะเห็นนะฮะ แต่ เอ่อ มันเป็นฟิล์มชิ้นพิเศษครับนะฮะ ซึ่งเวลาโดนวัตถุอะไรเนี่ยขูดหน้าจอเนี่ยมันจะไม่เป็นรอยนะครับ ดังนั้น เอ่อ ไม่ต้องกังวลว่ามันเป็นปัญหาเรื่องอะไรหรือเปล่านะครับ ดังนั้นตัวนี้นี่ก็ ถือว่าเป็นฟิล์มที่ดีแล้วนะครับ ดังนั้นเมื่อผมลองใช้สกอตไบรท์ขูดมันก็ไม่ไม่เป็นรอย เป็นรอยยากมากนะฮะ ดังนั้นก็อุ่นใจได้เลยนะครับ โอเคครับ จบการสอนติดฟิล์มครับ สวัสดีครับ